ไหมคนรอสักอายเอาบอมาบอเอาไหมเอาเปล่าผิวขาวสูงยาวอลาฟังโอ้มาแล้วไปตามมันซ้อนสมเห็นแต่ได้ยังละอ่อนเห็นนั้นสิขอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่สิขอดมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้งามมาละมีแฟนแล้วไปนี่ละไปละมีแฟนแล้วไปนี่ละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอสักอายเอาได้บ่ละนะเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้มาอายพี่จะไปขึ้นรถไฟเจ้าพี่จะไปขึ้นรถไฟไปไหนไปในเมืองบางกอกถึงพี่จะเป็นคนมันน้องภาษาไปบางกอกพี่ไม่ประจำเดินไปน้ำพี่ป้อนและน้องไปน้ำพี่ป้อนและน้องสิมาหงสมองพี่สิมาเป็นคนถ้าน้องก็เดียวเขาจะใส่กันไปใจอายแน่ละนาละร้อนใจละ ละนาละร้อนใจละพี่ขอสัญญาฮักจริงแท้พี่ขอสัญญาฮักจริงแท้ ฮักจริง ฮักแท้ ปิดตาไปเลยปิดตาไป แบบนี้แบบนี้ บ่มีเห็น
พี่พากรขอบคุณค่ะพี่พากร
ขอบคุณพี่สาว ให้เจ้า ตรงเลย เอาพันนี้เอายังเอาบ่ถ้าลูกไผ่นอนมาสวยแท้ละนางมางามแท้ละนอนให้เราละมีแฟนเราไปนี่ละไปละมีแฟนเราไปเอาไหมคนรอสักอายเอาปองมาปองเอามาเอาเต่าผิวขาวสูงยาวอาลาฟังโอ้มาแล้วไปตามมันซ้อนแต่บ่เห็นแต่ยังละอ่อนให้นั่นสิขอดูเบิ่งก่อนเห็นแต่สิขอดูเบิ่งก่อนเดียวนี่งามมาละมีแฟนเราไปนี่ละไปละมีแฟนเราไปนี่ละไปละมีแฟนเราไปเอาไหมคนรอสักอายเอาได้บ่ละนะเอามาเอื้อยมามาเป็นพันยาของพี่นะมาไอ แต่อย่าไปเดินรถไฟเจ้าเจ้า รถไฟแล้วก็ไปแล้วก็ไปแล้วก็ไปบางกอกถึงพี่จะเป็นคนมันน้องสาวไปบางกอกพี่ไม่ประจำเดินไปน้ำพี่ป้อละน้องไปน้ำพี่ป้อละน้องสิบ่ห่างสมองพี่สิใส่เดียวทั้งนั้นก็เดียวมาจะใส่กับใจใจอายแก่แน่นอนละนาละร้อนใจนะ ละนาละร้อนใจนะพี่ขอสัญญาฮักจริงแท้พี่ขอสัญญาฮักจริงแท้ ฮักจริง ฮักแท้
<laughs> บ่าวเอ็ม
ยกสุดท้ายละ
เว้าไป
เลย จอดตัวจันครับ
มันเริ่มมืดแล้วเนี่ย
ปีบริกียุทธ เสียงปรบมือสดๆให้เจ้าของจักบาทเนี่ย อันไหนครับ อุ้ยเหลืออีกหลายอยู่ด้วยไอ้ประมาณ1 2 3 4 5เลขมัน1 นาทีเข้าไปครับ เบาเรียน อีกประมาณ เขาจะอยู่หอดประมาณ โอ้ยดูถูกพวกผมโพส4 ทุ่มมาทัน ตี 5ครับไอ้ตี 5 <laughs> เบาเลยอยู่กับ ต้นหมากม่วงต้น <laughs> เอาเบิร์ดแก้วไอ้หนึ่งสองสาม ขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับคุณพี่ซื้อยังกับเลย ฮะ ขนมเค้กขอบคุณพี่ขนมเค้กด้วยนะครับอุ้ยน่าทานมากเลย เอาเอ้ยขออนุญาตได้เลยเด้อ เหลือไปไหนนึงได้บ้างครับเหลือน้ำแข็งได้บ้างครับ
<laughs> ทุ่มหนึ่งค่ะ เขาเล่นตั้งแต่บ่ายสองค่ะ เขาเล่นตั้งแต่บ่ายสอง ว่าประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละ ถ้าเล่นบ่ายสามก็เลิก2 ทุ่ม แต่นี่เขาเล่นไวบ่ายสองก็เลยเลิก1 ทุ่มค่ะ
บุญบ่ถึง บุญเปลี่ยนซะไอ้ บุญนำพาโอเคครับบุญนำพาครับ
อยู่แล้วอยู่แล้ว ตั้งแต่บ่ายตั้งแต่เช้าอ่ะ มันก็มีอยู่แล้วคุณสามารถ <chuckles>
บ่เลย ขึ้นบ้าง อาบุญนำพาครับอาจารย์ครับสักหนึ่งผลงานเพลงครับ
เจ้าของแบรนด์เลยนะ
ขอบคุณพี่ขนมเค้กด้วยนะครับสำหรับต้นรางวัลน้ำใจครับอันนี้
ตั้งหลายพัน ตั้งหลายพันสาขาอะ
ผมแบ่ง เอ้ย ใช่แล้ว ผมแบ่งให้อาจารย์น้องดี300เด้อเลยเด้อ อาจารย์ครับ อันบางหันใน500ผมแบ่งให้อาจารย์น้องตี300อาจารย์เครื่องปั่นกับอาจารย์เครื่องเสียงคนละ100ฝากให้อาจารย์นาตีเด้ออาจารย์เด้อ คนละ100จะต้องอาจารย์เครื่องปั่นอาจารย์เด้อ เอาบุญนำพาครับ พี่ขนมเค้กขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ
<chuckles> ขอบคุณคุณสามารถค่ะ <laughs> แก้ลิ้นอุตลุดเลยอ่ะ <chuckles>